นี่
ฝนเยอะจริงๆ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัส
ะ
จ้า
ดีครับ
พี่หนุ่มพี่โจคุณผู้ชมหูช่วงนี้ชุ่มฉ่ำเลยเนาะกรุงเทพของเราก็เหมือนกันส่วนช่วงนี้ค่ะมีรอยยิ้มมาฝากเหมือนเดิมสีสันวันใหม่พาไปดูเริ่มต้นเนี่ยคู่รักต่างสายพันธุ์หมากับไก่เขาอยู่ด้วยกันได้เหมือนกันนะคะไปดูกันค่ะ
จ้ะ ครับ
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอ
โอ้ยรักปานจะกลืนกินคุณผู้ชมดูสิน้องหมาชื่อว่าเจ้าบราวนี่ค่ะส่วนน้องไก่เนี่ยชื่อว่าเจ้าแข้งเออแค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเจ้าของเขามีงานอดิเรกก็คือชนไก่นั่นเองนี่อยู่ที่อยุธยาค่ะเจ้าของคือพี่โกศลบอกว่าแปลกใจเหมือนกันปกติเนี่ยถ้าเป็นหมาตัวอื่นเจ้าแข้งนี่ไม่เคยไว้เลยนะจิกเรียบเลยแต่พอเป็นเจ้าบราวนี่อุ้ยเขารักกันดีเหลือเกินค่ะเจ้าบราวนี่เดินไปไหนเจ้าแข้งก็เดินตามต้อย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 แม้กระทั่งเจ้าบราวนี่ต้องทำงานเฝ้าเล้าไก่เออเจ้าแข้งเขาก็มาคลอเคลียร์นี่วิ่งไล่วิ่งเล่นกันแบบนี้เป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์น่ารักจริงๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องต่อมาคุณผู้ชมจะพามาดูฝีมือของคุณตำรวจกันบ้างคุณตำรวจเนี่ยจับเก่งมากเลยนะไม่ใช่แค่จับคนร้ายแต่จับเอาข้าวของเก่ามาเนรมิตประดิษฐ์ใหม่เป็นของใช้ได้ด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะร้อยตำรวจตรีปรีชาเออนี่ดูนะแต่ละอย่างเนี่ยตอนแรกเรามองไกลๆเฮ้ยนี่มันของเก่านี่มันของทิ้งของใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรอไม่ว่าจะเป็นประตูเอาเป็นล้อรถเป็นจักรยานเป็นหน้าต่างอุ้ยเศษเหล็กเศษไม้อะไรเต็มไปหมดเลยอะค่ะแต่เชื่อไหมด้วยฝีมือของคุณตำรวจร้อยตำรวจตรีปรีชาท่านนี้แม่อยู่ว่างไม่ได้หยิบจับเอาของเก่าเหล่านี้มาเนรมิตใหม่นี่ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้จากถังแก๊สเก่านะคะจะเป็นโต๊ะจากจักรยานนี่จากล้อรถแล้วก็รวมถึงประตูหน้าต่างด้วยโอ้โหแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยนะคุณผู้ชมลองคิดดูสิเป็นการเอาของเก่ากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแค่ใส่ฝีมือนักประดิษฐ์เข้าไปน่าชื่นชมจริงๆค่ะจากของเก่าเรามาดูยานพาหนะที่เรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะสมัยใหม่อย่างรถจักรยานไฟฟ้ากันบ้างคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราขับไปตามถนนเนี่ยเราไปเจอหมาเจ้าถิ่นปกติเป็นจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์เขาก็วิ่งไล่อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะวัดกันค่ะครั้งนี้จักรยานไฟฟ้ากับหมาเจ้าถิ่นใครแพ้ใครชนะไปดูค่ะ
รีวิวการใช้จักรยานไฟฟ้า ประโยชน์จักรยานไฟฟ้า โคตรจะประหยัดน้ำมัน แต่ปัญหาของการใช้จักรยานไฟฟ้า บอกได้เลยว่าปัญหาหนักมาก
โถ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 คุณผู้หญิง คือมารีวิวจักรยานไฟฟ้าแหมแต่พอเจอถนนเมืองไทยเนาะมันก็มีเจ้าถิ่นนะมีด่านให้เราต้องสู้ชีวิตอะคุณผู้ชม ดูสิหนีไม่ทันน้องหมายังวิ่งเร็วกว่าเลยค่ะอ่ะอ่ะอ่ะสร้างความคุ้นชินไว้ คือน้องหมาเขาก็แปลกใจอะไม่เคยเห็นอุ๊ยอะไรอะจักรยานไฟฟ้าเออดีที่ไม่ได้โดนกัดอะไรอะนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันดีค่ะ ปิดท้ายกันมาดูที่คุณยายคนนี้สู้ชีวิตจริงๆ คือคุณยายเองเนี่ยก็เป็นมือใหม่หัดขับได้สามล้อไฟฟ้ามา ทีนี้เวลาหัดขับสามล้อไฟฟ้ากับถนนของเมืองไทยอ่ะคุณผู้ชมต้องสู้ชีวิตขนาดไหนไปดูค่ะ
เออ เอ๊ะ เราก็เห็นเด็กแว้นมาเยอะเนาะ
อันนี้ไม่ได้แว้น
อันนี้ไม่ได้แว้น
แต่ว่าเออแต่หลังๆนี่ทั้งทั้งเนี่ยสามล้อไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าอะไรที่เป็นไฟฟ้านี่คนเริ่มใช้มากขึ้นนะ
เออ ก็ดีก็ประหยัดนะน้ำมันมันแพง
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้